สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดนครนายกค่ะ และสถานที่ที่เห็นอยู่ข้างหน้า นั่นคือพุทธอุทยานมาฆบูชานุสรณ์นะคะ ซึ่งภายในจะประดิษฐานองค์พระพุทธรูปจำนวน 1,250 รูป รวมถึงยังมีองค์พระประธานตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ใจกลาง ซึ่งทั้งหมดจะบอกเล่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาในวันมาฆบูชาค่ะ บรรยากาศภายในค่อนข้างเงียบสงบ และอากาศดีมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีองค์พระพิฆเนศประดิษฐานอยู่ภายในให้ทุกคนได้กราบไหว้บูชากันด้วยนะคะ หากใครแวะเวียนผ่านมา อย่าลืมเข้ามาที่พุทธอุทยานมาฆบูชานุสรณ์ค่ะ